สี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้ก็เราสองหนุ่มนะฮะก็จะมา unbox แล้วกันเพิ่นว่าผมได้รับไม้
เป็นการล่าสุด
จากไหนฮะ
จากแบรนด์ลูน่า
บาลูน่านะครับ
แต่ก็ทำแบรนด์ผ่าน มาตรฐาน ยู เอส Pickleball Approved เลย
อ่าได้นะครับนี่นะครับโอเค เข้าเรื่องเลย เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา unbox ตัวนี้นะครับอ่าเพิ่งได้มาเมื่อวานจริงๆเดี๋ยวผมจะ ใส่รูปไปให้ว่าจริงๆแล้ว grip มันเป็นสีชมพูแบบเขาเรียกนะ pink gold
พิงโก
อ่ามี pink gold แบบนี้นะครับอ่ะ
เป็นตัวโปร
โตเลยนะครับ แกะกันเห็นเห็น นี่นะฮะ อย่างนี้ก็ ความสเปคของไม้เดี๋ยวเราพูดถึงสเปคของไม้นะครับก็ตัว หน้ามัน ตัวหน้าเนี่ยฮะที่เป็นไฟเบอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นโทเล ที เจ็ดร้อย นะครับเป็น raw carbon fiber นะครับอ่าก็เป็น น่าจะเป็นผ้าผ้าเส้นใยที่มีความมีความทนทานมากนะครับอ่าแต่ว่าตีแล้วมันจะไม่เป็นขุยหมายว่าเส้นเส้นมันจะไม่แบบเหมือนเป็นผ้าอ่ามันจะแข็งกว่านะครับ
มันเป็น มันเป็นเส้นคาร์บอนเลย
ใช่ใช่ครับผม
พอเวลาพอเวลามันโดนลูกมันจะเด้งแล้วก็ช่วยกิน
อืม
ในการสปิน
อ่าครับครับต่อมาครับตัวคอตัวคอหมายถึงว่าตัว
ด้านใน
วัตถุด้านในนะครับวัตถุด้านในคือเป็น honeypot อ่าโพลิเมอร์นะครับก็คือเป็นโพลิเมอร์ที่เป็นรังผึ้งรังผึ้งรังผึ้งต่อๆกันนะฮะสีขาวๆเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัว paddle นะฮะ paddle ก็คือความยาวนี่นะครับความยาว สิบหกจุดห้า นิ้ว นี่นะแล้วก็กว้างนะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วครับ อ่าส่วน grip นะฮะ grip ตรงนี้ ความยาวนะครับ ห้าจุดสาม นิ้ว ส่วน ความความความกว้างของมันนะฮะ ประมาณ สี่จุดหนึ่งสองห้า นิ้วนี่นะครับ ส่วน เส้นรอบวงนะครับเส้นรอบวงของมันนะครับคือ สี่จุดหนึ่งสองห้า นิ้วนะครับเส้นรอบวงมัน ก็คือความความอ้วนแล้วกันนะความอ้วนของด้ามไม้ตอนนี้น้ำหนักน้ำหนักฮะน้ำหนักเป็นยังไงน้ำหนักประมาณ แปดจุด แปด ออนซ์ถึง แปดจุดสี่ ออนซ์ก็คือผมอ่าถ้าเทียบเป็นกรัมก็ประมาณสองร้อย สองร้อยสามสิบหก สองร้อยสามสิบหกกรัมถึงสองร้อยสี่สิบแปดกรัมครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากประมาณถ้าตีก็เหมือนประมาณไปถือแก้วกาแฟแก้วหนึ่ง อ่าเพราะแก้วกาแฟมันประมาณสองสองร้อยมิลลิลิตรเนาะใส่น้ำแข็งใส่อะไรไปก็ประมาณถือน้ำกาแฟแก้วหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย แกะก่อน
นี่ก็เป็น ครั้งแรกของเขาเลยนะที่
ที่มีไม้
ใช่
รู้จักผมไหมฮะยาไม้ยูง
แต่ก็
นี่ผู้อุปถัมภ์ของผมนะคุณกองนะฮะ
ได้ไม้ตัวท็อปเลยนะครับไม้
โอ้มีมีมี มีคำ มีคำว่าสวยอยู่ตรงนี้
ชอบซื้อมาก
ตายแล้ว นี่เวลาฉันตีฉันนั่งฉันนั่งแต่งตัวสวยๆอ่ะคือคือรุ่นรุ่นของเขาไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่น
เป็น limited เป็น limited ว่าสวยสุดเขาเขาชอบคำว่าสวยเขาเลยเอาคำว่าสวยพิมพ์ลงไปที่ไม้
อ๋อ อ่า อ๋อโอเค
โอ้แม่เจ้า <laughs> ช็อต feel
ตายน่ารักมากเลยแล้วเมื่อวานแล้วจริงๆคลิปมันจะเป็นสีสีเดียวกันนี่เลยฮะสีเดียวกับขอบเลย
พันหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ครับนี่คือแกะใหม่เลยเพราะว่า
สีเดียวกับขอบ
อ่าได้กิฟมาก็เลยพันเลย
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นโลโก้เขาเนอะรูปรูปพระจันทร์ทำไมถึงรูปพระจันทร์ครับ
อ๋อเป็นก็ลูน่าครับลูน่าแปลว่าพระจันทร์
แล้วก็ได้รับนี่ฮะมาตรฐานจาก ยู เอส เอ นะครับ Pickleball Approve แล้วนะเรียบร้อยนะครับ
ครับรู้
อันนี้ผมก็เมื่อวานพี่เขาให้กิฟต์สีชมพูมา แล้วพันให้เรียบร้อยเลยหวานแหววเลย
ไม่พอมีคำว่าสวยด้วยโอ้โห
โอ้ ใช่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 
ลูก
ให้ผมว่ามันโอเคมากเลยนะ
เซอร์ไพรส์โคตร
เออแล้วก็รุ่นรุ่นนี้ครับรุ่นนี้มันเป็นนี่ครับ เขาบอกว่าตัว ตัวโปรรุ่นนี้มันเป็นสิบหกมิลหนาสิบหกมิลเนอะเมื่อกี้ลืมบอกสิบหกมิล แล้วมันเป็นรุ่นที่ช่วยให้ power หมายว่า power มี power มากขึ้นแรงขึ้นตีเนี่ยก็จะมีเสริมความแรง ความแม่นยำ อ่า
คือ
precision นะครับเสริมความแม่นยำแล้วก็มี control หมายว่า control ได้ดีด้วยนะครับผมก็รุ่นนี้ถูกถูกพัฒนามาให้ให้มัน control บอลได้ง่ายนั่นแหละแล้วก็เพิ่มแรง attack เข้าไปด้วยเวลาตีไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ
ตัวโปรนี่จะเหมาะเหมาะกับคนที่เล่นเกมบุกเก่งๆอย่างคุณชยาเนี่ยแหละครับ
อ่า ครับ
จะเล่นเกมบุกแล้วก็ ชอบ speed
อืม
เพราะว่ามันมีน้ำหนักค่อนข้างเบากว่าตัวอื่น
ใช่ครับสวยนะครับ สวยเลย อันนี้ก็เป็น cover เขาเนอะ cover ของ Lunar เขานะครับ จริงๆอันนี้พวกนี้หาซื้อได้หมดเลยเนอะ
ใช่
อันนี้อันนี้อีกรุ่นหนึ่งฮะอันนี้เป็น Lunar ครับทำมาพิเศษ
อืมเป็นปีมังกร
เป็นอะไร ปีมังกรปีนี้
ก็เลยมีลายมังกรมา
ก็เลยเป็นลายมังกรนะฮะอาจจะอันนี้ใช้ไปแล้วเนอะก็จะเห็นเป็นลายลูกบอลนะฮะที่ตัวคาร์บอนมันมันกิน
ที่ลายลายนี่คือมันกินเนื้อเนื้อลูกนะครับ
อ่า
เพื่อให้เกิดการสปิน
Lunar Dragon นะครับก็เป็นขาวดำโทนขาวดำนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นโปรเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีขาวเป็นรุ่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 นแรกก่อนหน้านี้เนอะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เนอะอ่า
ไซส์มันจะอันนี้จะยาวอันนี้ยาวกว่า
อ๋อเหรอฮะ
หน่อยหนึ่งป่ะอ๋อไม่เท่ากันเลยโอเค
เท่ากันเท่ากันโปรน่าจะเท่ากันนะ
อ่า
โอเค อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าแบบว่าอ่า ลองตีกับลูกเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองแบบเห็นผมกับคุณก้องเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้ไม้นี้กัน
อ๋อ โอเค
ว่าผลเป็นยังไงนะฮะโอเคฮะ
นะครับ เจ็บอยู่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเรื่องใหญ่
สามสี่โอเค
ก็
อ่าเมื่อกี้เรา
นี่ลอง
unbox เสร็จแล้วก็ไปลอง อ่าเอาผมก่อนนะผมก็แบบหนึ่ง power มากขึ้นคือแค่เราตั้งมาเฉยๆฮะลูกเด้งมาเราไม่ต้องแบบออกแรงพันเลยคือ ด้วยความที่ตัวคาร์บอนมันค่อนข้างดีมากครับคือพอมันบอลบอลมันเด้งมาปุ๊บอะครับพอบอลเด้งปุ๊บอะเนี่ย มันเด้งแรงมากฮะคือแบบนี่คือแบบตั้งเฉยนะ คือหมายถึงว่าเราแทบจะ ออกแรงในการใช้แรงเรา มันต้องบอกว่า save แรงเราเนอะ
ใช่
มัน save แรงเรามากขึ้น ทำให้เล่นเกมได้ยาวขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆมันต้องเล่นทีอาจจะหลายแมตช์
อ่า อ่า
นะจะใช้แรงออกแรงนิดเดียวลูกก็พุ่งไปก็คุ้ม
ใช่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 
คุ้มมาก
แล้วก็ตัว balance แล้วกันเนอะ balance นะครับ ตัวตัว Pro เนี้ยครับ ด้านด้าน paddle ด้านบนนะที่ไม่ใช่ลงคลิปนะฮะ มันจะมีน้ำหนักมากกว่านะคือหมายถึงว่าเวลาที่เราหวดไปครับ หัวไม้มันจะส่งให้แรงอ่ะมันเพิ่มขึ้นมันก็กลายเป็น power ที่เขาเขาเขียนเอาไว้ว่ามันมัน
ใน
power ได้มากขึ้น
คือเหมือนกับถ้าในพิคเคิลบอลจะมีไม้อยู่สองประเภทหลักๆคือ
อ่า
power กับ อ่า control
Control อ่า
ถ้าใน Lunar คือ power จะเขียนว่า pro
อ่า
แต่ของผมเป็น control ก็จะเป็น X
อ๋อโอเค
power ก็จะสายบุก
อืมอืมอืม
X นี่ก็เป็นสาย control ดิ้ง
แล้วก็ใช่ใช่ครับ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามันเพิ่มความแม่นยำเนอะกับตัวอ่า control มากขึ้นในรุ่นนี้อ่าอย่างผมก็หมายถึงว่าพอพอลองจริงๆแล้วครับหมายถึงว่าพอเราเหวี่ยงมือไปทางไหนอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างกระชับนิดนึงหมายถึงว่ามันก็ตามมือเรานั่นแหละ ดังนั้นมันก็เลย control ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พอ control ง่ายขึ้นมันก็สร้างความแม่นยำมากขึ้น อย่างนั้นละกันเนอะ ก็ถือว่าเป็นการ unbox แล้วก็ลองไม้นะฮะ เป็น Lunar Pro นะครับ เป็นรุ่น limited แล้วรุ่นสวย เหมาะกับผมเหลือเกิน ครับ ก็ถือว่าแบบดีดีเลยฮะ
คุ้มครับ
คุ้มคุ้มมากแล้วก็ดีดีมาก ถ้าใครอยากจะลองหาไม้อยู่นะครับ ผมว่าก็ลองเลือกแบรนด์ Lunar ดูก็โอเคนะครับ ได้ครับ
แบรนด์เยอะแยะ ถ้ามาเล่นสวนเบญก็
ใช่ครับ ถ้าตอนนี้เราอยู่สวนเบญเนอะถ้ามาเล่นสวนเบญลองติดต่อคุณคุณโอม คุณโอม ถ้ามาสวนเบญให้ลองติดต่อคุณโอม ขอลองยืมไม้ test ดู คุณโอมมีสองสามรุ่นมั้ง มีหลายรุ่นนะ
ใช่ ก็ครบตัวที่มัน
อ่า ครับแล้วก็มีรุ่น Pro นี้ด้วยนะครับผมก็ลองมายืมดูได้ว่าอยากลอง test เผื่อสนใจจะซื้อนะครับ ก็ลองดูนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เป็นคนจำหน่ายแต่เราลองแล้วว่าเออมันดี
ใช่ใช่ใช่ คือ
มันราคาก็คือ ง่ายๆว่า ตัวการผลิตมันใกล้เคียงกันหมดโดยส่วนใหญ่
ครับ
ไม้แต่ก็ผมมองว่าอันนี้เป็นแบรนด์ที่เข้าถึงง่ายราคาถูกกว่า แบรนด์หลักๆที่เขาใช้กันก็
อ่า
มีสองพันได้สองพันถึงสี่พัน
มีหลายแบรนด์อ่า ครับครับ
ราคาต่างกันนะ
ครับผม
อันนี้เฉลี่ยประมาณห้าพัน
แล้วก็มีขายในไทย
ใช่
ที่สำคัญคือไม่ต้องไปสั่งที่ไหนครับ สั่งในไทยได้เลยนะครับ โอเค
นี่ก็เริ่มมีเอาไม้ลูน่าไปแข่งใน พี พี เอ แล้วด้วย
อ่า โอเค โอเคครับ อ่ะ วันนี้เราขออนุญาตจบ unbox แล้วก็เป็นการทดลองไม้แล้วกันเนอะ ให้เพื่อนๆได้ดูในในใน อี พี แรกกัน เราเรียกว่า อี พี แรกแล้วกันนะ โอเคครับ ไงก็เดี๋ยว ติดตามกัน อี พี ต่อไปว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกันต่อนะครับ เกี่ยวกับพิกเกิลบอลเนี่ยแหละครับผม โอเค
กำลังเออ
กำลังเห่อนะฮะ โอเค งั้นพวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่ะ ซ้อมต่อ
จะไม่กินข้าวเลยเหรอ